มาเดี๋ยวเรามาพูดต่อในหัวข้อต่อไปนะ15 นาทีก็ไม่จบหรอกไอ้เหี้ยคืออาจจะพูดแต่ละหัวข้อพูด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 ไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปแม่งทีเดียวไอ้สรุปตัวนั้นอ่ะมันต้อง15 นาทีได้แหละโอเค แม่งมันแก่แล้วไอ้เหี้ยมันไม่ไหวแม่เหล็กกับประจุไฟฟ้า นะคราวนี้เนี่ยเราบอกไปแล้วว่าตอนแรกไฟฟ้าคือไฟฟ้าแม่เหล็กคือแม่เหล็กจบแยกออกจากกันถูกไหมแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเป็นประจุที่มันเป็นไฟฟ้าอย่างเช่นโปรตอนอย่างเงี้ยโปรตอนมันเป็นประจุไฟฟ้าถูกปะมันวิ่งเข้าไปในสนามแม่เหล็กอย่างเงี้ยอย่างโปรตอนตัวนี้ปุ๊บมีสนามแม่เหล็กพุ่งขึ้นนี่เห็นไหมนี่สนามแม่เหล็กพุ่งขึ้นแล้วโปรตอนตัวเนี้ยมันวิ่งมาอย่างนี้ชื้อวิ่งมาทางขวาอย่างนี้ มันจะเกิดแรงเกิดขึ้นซึ่งไอแรงเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ F ตัวนี้แต่ว่า ไอ F เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมองทิศทางเป็น3มิตินะเว้ยมึงต้องมองเป็น3มิติดีๆแล้วอันนี้เวลาเขาเขียนเนี่ยเขาไม่ มันจะไม่ได้เขียนเป็นรูปอย่างนี้หรอกเพราะว่ามันจะมีปัญหาเวลาเรามองเวลาเขาเขียนเนี่ยอ่ะเรารู้แหละอันนี้ขวาซ้ายถูกป่ะมึงรู้จักซ้ายขวาใช่ไหมมึงไม่รู้จักมึงกลับไปเรียนเกณฑ์ทหารอะไรเงี้ยไปเรียนรอดอซ้ายขวานะอันนี้เป็นทางขวาอันนี้ทางซ้ายอันนี้บนอันนี้ล่างอ่ะโอเคไอเนี้ยไอตรงนี้เนี่ยไอเป็นจุดๆอย่างเงี้ยเหมือนเป็น <laughs> นมเป็นเหมือนหัวนมเนี่ยแปลว่ามันกำลังพุ่งออกเหมือนกับมึงไม่อยากจะพูดเลยมันกับเป็นคนมาโชว์เต้าให้มึงดูอ่ะมันก็พุ่งออกมาข้างหน้านึกออกป่ะมันจะพุ่งออกมา ส่วนอันนี้ถ้าเป็นกากบาทเนี่ยอันนี้ก็จะเสียบเข้าอย่างนี้นะจิ้มเข้าตรงกากบาทจิ้มเข้าจิ้มเข้าดังนั้นเวลามึงดูนะทิศทางเหี้ยเนี่ยสำคัญมาก ย้ำนะอย่างเช่นถ้าเขาเขียนนี้ทิศทางของ B B อย่างนี้แล้วก็เป็นจุดอย่างนี้เป็นเหมือนเต้าพุ่งออกก็คือทิศทางของสนามแม่เหล็กพุ่งออกอย่างนี้พุ่งออก แต่ถ้าคราวนี้ B วันนี้เข้าเขียนนี้แล้วก็เป็น x x นี่แทงเข้าเสียบเข้าเสียบเข้านะต้องอันนี้สำคัญนะต้องจำให้ดีๆซึ่งเห็นไหมกูบอกแล้วที่กูแก่พูดแค่นี้กูก็เหนื่อยแล้วออกละ ไอเนี่ยที่กูวาดเนี่ย พยายามวาดเป็น3มิติถูกปะแต่ว่าเวลาเขาทำจริงเขาจะใช้เป็นอย่างนี้แล้วก็เวลาวาด3มิติเนี่ยไอ้แกน x y z เนี่ยต้องวาดให้มันถูกด้วยนะไม่ใช่มึงอยากเขียนแกน x แกน y แกน z ที่ไหนไม่ได้ไอ้ตรงเนี้ยมึงจะต้องเขียนโดยอ้างอิงกับกฎมือขวาอันนี้เขียนย้ำให้ก่อนนะไอ้เนี่ยจะต้อง ตาม กฎ มือขวา อย่างเช่นข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ เอา y ไปทางนี้ x ไปทางนั้น z ข้างบนมันดูเหมือนไม่มีอะไรถูกไหมแต่แม่ไอ้เหี้ยมันผิดมันไม่ถูกเพราะว่าเวลาเราเขียนเนี่ยมันต้องตามกฎมือขวาอย่างเช่นถ้าเราใช้นี่เป็น x x เนี่ยมันจิ้มออกมาอย่างนี้ถูกป่ะ x มันจิ้มออกมาเป็นตัวนี้นะ x จิ้มออกมา y ต้องไปทางนู้นแล้ว z ต้องพุ่งขึ้นอย่างนี้ถ้าเราเอาตามข้างล่างนะ X ไปนี่ X ไปนี่ปุ๊บ Y เนี่ยมันจะต้องแทงเข้าไปข้างใน Y ต้องแทงเข้าไปข้างในแล้ว Z ถึงพุ่งขึ้นอย่างนี้ถ้าจะเอาตามด้านล่างนะแต่ด้านล่างย้ำไอ้เหี้ยด้านล่างมันผิดเวลามึงอยากจะเขียนแกน3มิติอย่างเงี้ยต้องคำนึงถึงกฎมือขวาด้วย โอ้ยเหี้ยแม่งเหนื่อย มา ต่อคราวนี้เวลาเราคำนวณแรงของมันเนี่ยไอ้เนี่ยแรงที่ได้นะเอา ตามแบบคูณเวกเตอร์เวกเตอร์มึงเรียนมาแล้วตอนคณิตศาสตร์ม.5 F เท่ากับ QV cos B F เท่ากับ QV cos B ตัวนี้นี่ไอ้อันนี้ สูตรเนี้ยจะต้องจำขึ้นมาใหม่อันนี้จะต้องจำขึ้นมานะอันนี้จะต้องจำนะอันนี้ต้องจำไม่ใช่แบบไปประยุกต์เอาประยุกต์ไม่ได้อันนี้จะต้องจำ คราวนี้เวลาคูณแบบนี้ v cos b มันเป็นเวกเตอร์ มันจะต้องหาทิศทางมาใหม่ด้วยถูกไหมว่าอ๋อ v ไปทางนี้ b ไปทางนี้ f จะไปทางไหนคราวนี้ถ้าเราเรียนในเวกเตอร์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แป๊บนึงขอเขียนเพิ่มแบบชื่อ I J K อย่างนี้ถ้า I cross J อย่างนี้มันจะเท่ากับทิศทางของ K คุณไหมวนๆอย่างนี้วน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 อย่างนี้อันนี้ในคณิตศาสตร์แต่ถ้ามึงมาทำในฟิสิกส์ไม่ทันแดกไอ้เหี้ยไม่ทันกินทำข้อสอบไม่ทันเพราะว่ากว่าจะมานั่งเขียน I J K unit vector ไม่ทันแต่ถ้าในเรียนมหาลัยมึงต้องค่อยๆทำอย่างนี้นะ โอเคคราวนี้เวลาถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันทำไม่ทันเราจะแก้ยังไงเราจะแก้ไงเราจะแก้อย่างนี้เราจะใช้กฎมือขวา เราใช้มือขวา นะครับโดยนิ้วชี้ เนี่ยนี่มึงดูเนี่ยนิ้วชี้นี่นิ้วชี้เนี่ยนิ้วชี้เนี่ยเราใช้ไปเป็นทิศทางของ v ความเร็ว แล้วก็นิ้วกลางนิ้วกลางนี่กูชอบมากเลยเป็นของ B สนามแม่เหล็กเป็นของแม่เหล็ก ดูดีๆนะนิ้วกลางนิ้วกลางต้องดูดีๆนะใช้นิ้วกลางต้องใช้ให้ถูกเวลาชี้ไปถามครูครูครับสนามแม่เหล็กใช้นิ้วไหนเนี่ยเดี๋ยวครูก็โชว์ให้ดูใช้นิ้วนี้ไงสัตว์ <laughs> โอเคนิ้วนี้นะนี่นิ้วกลางอย่างนี้แล้วก็ตัวของตัวนี้ นิ้วโป้งนิ้วโป้งจะเป็น F เป็นแรง เวลากลางนี้เลย กลางนี้มันยิงปืนเนี่ยอย่างนี้แล้วก็นิ้วกลางเด่มาอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมแล้วเราก็เอา นิ้วชี้ไปทิศของ V นิ้วกลางไปทิศของ B แล้วก็ F จะเป็นแรงของมันนิ้วโป้งจะเป็นทิศของแรงตัวอย่างสักข้อหนึ่งตัวอย่างสักข้อหนึ่งชึบ สมมติ เขียนเขาเขียนมันเป็นนี้ V อันนี้มาตรงนี้แล้วก็ B เขาเขียนนี้ เขาเขียน B เป็นนี้ นี่เป็นกากบาทอย่างนี้นะB เป็นกากบาทให้หา ทิศ ของ F นิ้วชี้ไปทางไหนไปตาม V เห็นไหม ไอ้เห็นอย่างเงี้ยมึงเห็นแล้วกากบาทนี่คืออะไรเสียบเข้าเสียบเข้าจำไว้กากบาทนี่เสียบเข้าดังนั้นนิ้วกลางเนี่ยมึงต้องเสียบเข้าไป จิ๊ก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  พอนิ้วกลางเสียบเข้าปุ๊บมึงหาเอานิ้วโป้งล่ะมึงก็เดขึ้นมาเสียเวนขึ้นอย่างนี้ถูกไหมทิศของแรงก็เป็นตรงไหนทิศของแรงก็มีทิศขึ้นนะครับอันนี้ก็จะได้คำตอบคือ F มีทิศขึ้นอย่างนี้ง่ายไหมง่าย ไอ้คราวนี้เวลาเราทำจำไว้นะเว้ยว่าถ้าอันนี้ดอกจันเพิ่มไว้ถ้าเป็น ประจุลบ ต้อง กลับ ทิศ ของ F หมายความว่า ถ้ามันเป็นโปรตอนวิ่งถูกไหมไปนี่นิ้วชี้นิ้วกลางนี่เสียบเข้าแล้วก็ F ขึ้นโปรตอนก็จะเสยขึ้นนี้จบไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันเป็นอิเล็กตรอนมึงจะต้องกลับทิศเพราะว่าอิเล็กตรอนประจุเป็นลบมันก็ต้องกลับลงนี้หมายถึงว่าแรงเนี่ยถ้ามันได้ขึ้นก็ติดลบก็ให้มันลงหรืออีกอันนึง มึงใช้มือซ้ายถ้าเป็นประจุลบใช้มือซ้ายแต่ย้ำนะ มึงอย่ามาบอกว่าครูสอนกดมือซ้ายเพราะบนโลกใบนี้ไม่มีกดมือซ้ายแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ก็อย่างนี้แล้ว B ที่เข้าอย่างนี้นะอิเล็กตรอนก็จะวิ่งลงอย่างนี้อย่างนี้โอเค คราวนี้อีกตัวหนึ่งในอันเนี้ยอย่างน้อยที่เราจะต้องรู้บ้างนะก็คือไอ้ประจุพวกนี้อัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมาสามตัวนี้ว่ามันคืออะไรเพราะว่าเขาจะชอบเอาไอ้พวกที่นี่แหละไปวิ่งในสนามแม่เหล็ก อัลฟาเบต้าแกมมาอัลฟาก็คืออะไร He ฮีเลียม แล้วก็เบต้าก็คืออิเล็กตรอนแกมมาก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคราวนี้เวลามันไปวิ่งในสนามแม่เหล็ก พอดีแหละเป็นการยกตัวอย่างพอดี อัลฟาเนี่ย ไอ้เหี้ยมันเรื่องนี้ไม่ได้อัลฟามันเป็นบวกถูกป่ะอัลฟาเป็นบวกนะสมมุติว่าเรายิงมาอย่างนี้เรายิงขึ้นมาอย่างนี้ ชึบอ๋ออัลฟาอันนี้กูใช้สีแดง เห็นไหม V ทิศไหม เป็น V มันชี้ขึ้นอย่างนี้ถูกป่ะ นิ้วกลางเนี่ย ฟอนต์เลยฟอนต์เลยมันชี้มาด้านนี้ถูกไหมไม่ถูก ชี้มาด้านนี้ถูกไหมไม่ถูกมันเป็นเครื่องหมายกากบาทเป็นเครื่องหมายกากบาทแล้วนิ้วชี้เราก็ต้องชี้มาอย่างนี้นี่ไม่ใช่นิ้วชี้คนผิดนิ้วกลางสนามแม่เหล็กนิ้วกลางอะไรนี้ แล้วนิ้วโป้งก็เดมาอย่างนี้เห็นไหม อะไรก็จะวิ่งโค้งมาอย่างนี้เป็นตามทิศทางของแรงก็จะโค้งมาอย่างนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้ อิเล็กตรอนหรือเบต้าเนี่ยมันเป็นอิเล็กตรอนก็จะวิ่งโค้งมาอย่างนี้โค้งมาอย่างนี้ ก็กลับทิศกันส่วนอีกตัวนี้ อัลฟาเบต้าแกมมาแกมมาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่มีประจุก็วิ่งตรงต่อไปจบคราวนี้เราจะถามว่าเฮ้ย มันเป็นรังสียังไงคือไอ้พวกเนี้ยอิเล็กตรอนเนี่ยพวกนี้มันจะต้องวิ่งเร็วๆมันมีเงื่อนไขว่าจะต้องวิ่งด้วยความเร็วมากๆมันถึงจะเป็นคลื่นเป็นรังสีได้ต้องวิ่งเร็วๆกูเหนื่อยจริงๆเลยกี่นาทีแล้ววะเนี่ย อีกนิดนึงคือมันจะมีคนถามไม่จำไม่ค่อยได้นี่แค่ถามตัวมึงจำไม่ได้เหรอกูถามจริงๆแอลฟาเบต้าแกมมาฮีเลียมอิเล็กตรอนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันต้องจำได้แต่ถามว่ามีวิธีจำไหมกูบอกนี่เลยวิธีจำนะง่ายๆแอลฟาตัวที่นี่ มันคืออะไรเหรอ He หี แม่ง มันมีเด็กถามไงกูต้องหาความให้มันจำได้มันก็ไอ้เหี้ยไม่กูไม่ได้จังไรนะ He ฮีเลียมเห็นไหมหี แล้วก็ตัวนี้ E อิเล็กตรอนถูกไหมอันนี้ก็เล็ก อีเล็ก เห็นไหมหีเล็ก ตัวสุดท้ายนี่ไอ้เหี้ยแกมมาเดี๋ยวนี้เป็นเบต้าแอลฟาแกมมาเบต้าแล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไร คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหีเล็กแม่ จังไรมากไอ้เหี้ยเด็กมาถาม ผมก็โบยไปกันแหละโอเค ฮีอะไรฮีเลียมเล็กนี่อะไรอิเล็กตรอนแม่นี่อะไรคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เฮ้ยเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันไม่รู้กี่นาทีละเดี๋ยวค่อยมาต่อนี่ถ้ากูไหวกูจะต่อไปแล้วกันโอเคแค่นี้ครับ